สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่เกม Dragon Ball Z Dokkan Battle กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งหลังจากคราวที่แล้วที่เราเปิด cooler ไปอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ เพชรเนี่ยก็เกลือไปตามระเบียบเนาะ ครั้งนี้ก็ผัดมาเปิดโกคูบ้างนะครับผมก็ แม่งเอ้ย จะเกลือไปตามระเบียบอีกสักครั้งสองครั้งจะเป็นอะไรไปวะ หรือไม่เอาดิไม่อยากเกลือได้ปะวะเข้าใจปะ คือโกคูถ้ามึงจะออกให้กูมึงออกให้เลยนะเว้ยกูขอร้องจากตรงนี้จากใจจริงเลย คืออยากได้ไงเข้าใจป่ะความอยากได้มันมันต้องมีเว้ยของของอย่างเงี้ยมันต้องมี ถ้าถ้ามึงได้ยินกูอยู่นะ <laughs> ออกให้กูหน่อย อยากเกลือเลยได้โปรดล่ะ นะ อ๋อแอนิเมชันแม่งก็อย่างเท่โอ้โห เอามาขอร้องนะ อย่าเกลือเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับในคลิปนี้ขอร้องล่ะจากใจจริงมา multi แรก อย่า รีขาดได้เกลือเด็ดขาด เวจิต้าสิบเจ็ดโอ้โหเวจิต้าสิบเจ็ด ไม่ฟิลอีกต่างหากโอ้โห กระจกแตกกี่ที ถ้าไม่สองทีกูร้องไห้ และก็ไม่สองทีตามระเบียบ อ๋อ จกแตกทีเดียวทำไมมันก็ไม่ได้อะไรไง คืออย่างนั้นมันต้องสองทีนะกระจกแตกอ่ะ นี่ไงทั้งปลาดาบโอ้ตาย กูตาย โอ้โหกูขอร้องได้ไหมวะ ฮะ ถ้าไม่ได้โกคูอ่ะกูก็ขอฟีสฟูก็ได้เพราะอย่างไม่มี อี ซี เอ แล้วไงกูก็ยังไม่มีมึงด้วยไงถ้าได้ฟีสฟูมาก็ยังโอเคเพราะว่ามันมี อี ซี เอ ในอนาคต แต่เอาจริงๆอยากได้โกคูนะได้ไหมอ่ะ ถ้าได้ยินผมนะ ถ้าเสียงผมส่งไปถึงคุณได้ได้โปรดลาออกให้ผมทีเถอะ อ่ะมา โอ้โหมันชาวเวจิต้าอีกแล้วเหรอ โอเคฟิล ในที่สุด กูขอบูนะ ฟิลให้อ่ะกูขอบลู โอเคมีลุ้นกี่ตัวไหมว่าในตู้เนี้ย สี่ตัวป่ะหรือห้าตัว โอเคมามีลุ้นมีลุ้นเว้ยมีลุ้น โอกาสไม่ไม่รู้ว่าโอกาสเท่าไหร่แต่มีสี่ไม่ก็ห้าใน แอล อาร์ ในตู้เนี้ย อยู่ไหนวะ เดี๋ยวดิ โอ้โห ยังไม่ออกอีกเหรอ ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย บอรูอีกแล้ว ฮัลโหล บอลลี่ มาทำไมอะลูก เฮ้ย กูนึกว่าหน้าตู้ไอ้เหี้ยดอ แอล อาร์ หน้าตู้มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดตัว และออกบอลูหลังตู้ โอ้โห ออกมาครบตีเลย อ่ะมา โอ้โห กูเหลือจะเชื่อเลยบอลี่ อะไรครับเนี่ย อ๋อ จกแต่กี่ทีสองทีได้ไหม โอเค โอเค มาอีก multi แล้ว โอเค โอ้โห กูขอปล่อยความเครียดนี้หน่อยได้ไหม ขอเรียกโกคัวได้โปรดละ โอ้ยโกเงือก โอ้โห โกเงือก อ่า โอ้โทวาด้วยเหรอ โอ้โกเงือก ถามว่าแย่ไหมโกเงือก ไม่ได้แย่ ก็ก็โอเค เพราะผมยังไม่มีด้วยโกเงือก โอ้ my fucking god หัวใจผม มันกำลังสั่นสะเทือนแล้วก็ร้อง มันกรีดร้องแล้วเนี่ย มันกำลังกรีดร้องออกมา กับความเกลือนี้ เอาโกเหงือกมาทำไมวะ โอ้โห โอ้โห แต่ละอย่าง อีกแก้วเหรอ ไม่มีอะไรเลย สองที สองที ทีเดียว อ๋อ โอเคไป ทีเดียวก็ไปกันเลยดีกว่า โหแล้วตัวละครอย่างเก่าแต่ละตัว โอ้ยโวไวครั้งนี้มันอะไรวะเนี่ย ทำไมมันถึงเกลือขนาดนี้ท่านผู้ชม โอ้โห แม่งไม่ไม่ไม่อยากจะเชื่อเลยนะเว้ย ว่าโวไวกูจะเกลือขนาดเนี้ย เป็นโวไวที่ห่วยที่สุดที่กูเคยเล่นมาเลยนะ เอาจริงๆ แล้วบอลลี่จะมาทำไมบ่อยๆวะฮะ จะลุงอะเนี่ย เฮ้ย มาจนจะลุงแล้วบอลลี่ ไม่ต้องมาแล้วนะ ช่วงนี้ก็ออกให้เหลือเกินเนี่ย โทว่าก็เหมือนกัน โอ้ แต่โทว่ายังใช้งานได้ เพราะว่าเป็นตัวละคร support extreme class อ่ะ มีอะไรอีกไหม แต่ละตัวที่เปิดได้น้ำตาผมจะไหลนี่แม่งเลย โบตามาเก็ตตาโอ้ลุงซะแล้ว ดูดิ เปิดได้จนลุงอ่ะ คิดดูแล้วกัน นาฬิกบาดอกปะบาดอก ไหนวะ ฮ่า ไม่มีเหรอโอเค น่าจะลงมาแล้วแหละบาดอก โอเคหมดแล้วนะครับ เฮ้ยอะไรวะเกลือแก มีตั๋วไหมเปิดตั๋วไหมมีไหมตั๋วสักหน่อย อันหนึ่งตั๋วปะ แม่ง ถ้าอย่างนี้กูขอเวจิโตะธรรมดาดีกว่าไปวะเพราะว่าได้หน้าตู้แน่ๆอะเวจิโตะอะ เวจิโตะบูมไม่ได้เอาอ่านอะไม่เอาอ่านหลังตู้ โอ้ เดี๋ยวจะเชื่อ โอเคโววายครั้งนี้ก็รู้เรื่องนะครับว่าผมแม่งไม่ได้เฮียอะไรเลย และก็เป็นโววายครั้งที่เกินที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมาด้วยนะฮะ ฮ่า ทำไมรอบโววายของโกจิต้ากับเวจิโตะแม่งไม่เป็นอย่างนี้วะฮะ แม่งรอบของโกจิต้ากับเวจิโตะโววายนี่คือแบบโคตรดีของดีเลยนะเว้ยดูปะ มันแบบดีเกินอะแล้วแบบอันในโววายครั้งนี้มัน มันมันลงเหวขนาดเนี้ย มันแบบมันกู่ไม่กลับแล้วนะเว้ยเออ โอ้ตาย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  อ่าแลกของป้าป้าป้าหน่อยแล้วกัน อ่าแลกมาแลกมา อ่าโอเคไม่แลกละ แม่ง ไม่มีอะไร อ่าหมดอารมณ์เลย สุดท้ายทั้งคูลเลอร์ทั้งโกคูก็ไม่รักผมนะครับก็ เกลือตามไปสภาพ แล้วก็โกเหงือกได้มาถือว่า คุ้มไหมสำหรับผมที่ได้โกเหงือกมา เฉยๆมากเลยโกเหงือกอ่ะ กูได้โกเหงือกมาเลยกูรู้สึกเฉยๆมากเลยอ่ะแม่งเลย โคตรแซด อ่ะโกเหงือกมาเอาเวกัน อ่าเดี๋ยวนะ มันมีนี่ปะ ทำไว้ อ่าโกทำไว้นี่อ่ะทำไว้อยู่ เอาเอาตัวเดียวก็รู้เอาตัวเดียวก็ได้แล้วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว รีมูฟเออ อ่ะผมจำได้ว่าผมทำตัวละครพวกนี้ไว้อยู่นะ อ่ะเอามาอัพวงเหงือกอ่ะ โอเค แม่ง อย่างน้อยก็มีฟาร์มร้านปุ๋ยก็มีปุ๋ยอะวะจะได้ประหยัดปุ๋ยไปประมาณสิบตัวได้ไม่ใช่สิบตัวเก้าตัว ประหยัดปุ๋ยไปเก้าตัวได้อะ ยัดไป แม่งโคตรของโคตรของโคตร sad ไม่มีใคร sad กว่าผมในโลกนี้แล้วเนี่ยผมบอกให้เลยนะ เพราะคนที่เกินที่สุดในโลกนี้ก็มีแต่ผมแล้วแหละแม่ง อ่ะ อ่า หมดแล้วเหรอ เดี๋ยวไปฟาร์มปุ๋ยเพิ่มเดี๋ยวกูยัดพวกนี้ไปเลยเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยพวกนี้ก็คือตัวละครเหลือเนี่ยแม่ง ได้นะเอาจริงๆมันก็ได้อะดูดิตัวละครแบบนะก็รู้ๆกันอยู่ว่ามันคือแบบของของเหลือ อ่ะอันนี้ก็ของเหลืออ่ะยัดไป แม่ง อ่าอันนี้โกเอ้ยอันนี้เก็บไว้ก่อนอ่า ไอโกเออเอาเอาแค่ก่อนแล้วกันนี่แม่ง มีปุ๋ยมีปุ๋ยฟรีฟาร์มอยู่ไม่ต้องใช้ปุ๋ยกาชาหรอกเออ อ่ะไปไป อีกสองอันโอเค เดี๋ยวก็ไปฟาร์มปุ๋ยเพิ่มหลังจากนี้อัพโกเหงือกมานะครับก็แบบ โววายก็คงจะจบแล้วแหละนะกับการเปิดกาชากับโววายผมก็น่าจะหมดแล้วนะครับหลังจากนี้ก็ไม่น่าเปิดแล้วแหละถ้าจะเปิดก็ต้องมีด่านฟาร์มเพชรให้ผมฟาร์มเพิ่มนะก็จะประมาณนี้นะครับผมท่านผู้ชมงั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ